ป้ายแตงโม
มาพี่ตัวนี้แม่จ๋าจะเป็นคละผ้าไปเลยผ่ายงผ่ายืดมีไปแม่จ๋าผ่าไหมพรมก็มีแล้วเนาะนี่จะเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ไปเลยแม่อาจจะมีเสื้อกล้ามไปบ้างแม่จ๋าเนี่ย
ถูกต้อง ใช่อู้เธอแต่บอกเลยว่าของป้ายแตงโมนี่สไตล์มันแฟร์พี่ตี
ถูกต้องเถอะนะ
เนี่ยเธอดู
นี่ดู
ชนมือหนึ่งมาค่ะ
แตงโมเนี่ยมันจะมีความ crop ไปด้วย
ใช่
นะนี่เปอร์เซ็นต์ crop เนี่ยอาจจะเยอะกว่าป้ายอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเถอะนะ
อู้เธอเนี่ยโคตรจะแซ่บแม่รายการนี้
เนี่ยแต่งลูกมงลูกไม้มีไปหนูพยายามตกให้แม่ดูนะ
เนี่ยอันนี้แต่งลูกไม้ด้านหลังมาค่ะแม่แล้วรายการนี้สาวๆชอบใส่มากขายง่ายเธอ
ถูกต้องเนี่ยสายสปาเกตตี้มีไปแม่ดูนะฉ่ำๆเลยพี่
นี่ อย่างเลิศเธอ
นี่มาเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเลยแม่จ๋าเนี่ยเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเลยพี่อ้าวมีน้อยเดียวนะนึกว่ามีเยอะไม่ใช่หรอ
เอ้ยมีแค่นี้เหรอ ไว้แล้วก็ซาร่ามาอีกค่ะ
แม่อันนี้บอกเลยเหลือแค่3ก้อนสุดท้ายเลย
ถูกต้อง
เหลือแค่3ก้อนสุดท้ายเลยแม่จ๋าเนี่ย
หนูก็นึกว่ามันเหลือเยอะนี่แม่สวยมากแล้วดูนะแม่ลงตลาดขายเลยตัว69อย่างต่ำพี่เต๋ถ้าสไตล์แบบเนี้ย
ถูกต้อง
แล้วคนเขาซื้อกันอยู่แล้วแล้วสายเดียว
คือเขาใส่กันหมดนะคือเขาแบบผู้หญิงทุกคนใส่ใช่ไหม
ใช่ จริงเธอ
มันใส่สบายบางคนใส่ทรงใส่ซ่าใส่นอนอะไรเงี้ยได้เลยนะพี่นะ
ใส่ไปถึงเป็นริงได้หมดคุณแม่
ได้ตัว40โลหนูตีไปประมาณ400ตัวบวกลบนะ40โลตีไป400ตัวบวกลบแม่งานนี้นะคะ
หวานว่าตอนนี้
นี่ดู
แม่ดู ป้าเธอแซ่บเกิน
ได้เลย
เฮ้ยลายแบบนี้ก็ชนมือหนึ่งนะแม่
พี่แม่จ๋าเนี่ยซักอบหน่อยแม่ให้มันผ้ามันคลายตัวให้มันมีความกระจ่างมานิดนึง
ใช่
บอกเลยคุ้มจุกแน่นอน
แล้วทำราคาได้เลยแม่
นะแม่เหลือ3ก้อนสุดท้ายแม่จ๋าสายเดี่ยวรวมผ้าป้ายแตงโมเนาะแม่ใครสนใจแม่จ๋า400ตัวบวกลบนะแม่เอาไปแค่
นี่
2,900 บาทแน่จ๋า
เธอราคาดีเวอร์
2เจ้าเธอก้อนรีวิวก้อนนี้ส่งให้ค่าส่ง77 บาท
77 บาท ใครชอบพิมพ์รับรีวิวได้เลยอย่างที่บอกวันนี้ไม่มีรหัสนะชอบจัดได้เลยค่ะ
ถูกต้องนะ
เนี่ยแล้วป้ายเนี้ยสีสันตัวอื่นก็มีไปด้วยแม่หนูก็เลยชอบอย่างบางป้ายไม่ดีมันแบบดำโคตรเยอะ
ถูกต้อง เนี่ย
แต่เนี้ยมันมีสีอื่นได้ด้วยแม่ดูนะ
บางป้ายนะแม่ผ้ามันเก่ามันจะมอมมันจะมีความแบบว่าเป็นก้อนมันจะเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เนี้ยผ้ามันคลายตัวดีมากเลยพี่บีนะ
ขยุกขยุย อย่างเงี้ย เลิศเธอ
ใครจะเอาก้อนรีวิวพิมพ์รับรีวิวเลยแม่2,900นะคะ400ตัวบอกเอาแม่บอกรับรีวิวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดังนั้นตอนนี้รายการนี้เหลือ2ก้อนสุดท้าย
เดี๋ยวหนูดึงให้ก็ได้ไง
ก้อนใหม่2ก้อนสุดท้ายนะ
นะคะใครจะเอาก้อนใหม่แม่มีก็2ก้อนของป้ายแตงโมแม่รหัสก้อนใหม่ WL 60 SS แม่จ๋าเนี่ย
WL 60 SS มาได้เลย
ได้โคตรเยอะโคตรจุกที่ดู
หุ้ยเธอ
ข้าม
โอ้โหหรือว่าแม่จะเท่ากับ200ก็เลิศนะเธอเฮ้ย
นะใครจะรับส่งได้แม่เอา2ก้อนก็ค่าส่งก้อนละ77 บาทก้อนใหม่ได้ค่าส่งเท่ากันเลยแม่2,900ค่าส่งก้อนละ77บาทแม่จ๋าอุ้ยคุ้ม
77 บาท ถูกต้อง พี่มินตราแบลก้อนใหม่แม่
พี่มินตาก้อนรีวิวไปแล้วค่ะใครจะเอาก้อนใหม่เลย WL 60 SS แม่
โอ้โห ก่อนที่น้องจะหมดนะแม่
เสียวเด้อเสียวเด้อจังหวะนี้แม่จ๋านะ
เนี่ย เธอดูแล้วหนูชอบใส่สายเดี่ยวมากเวลาอยู่บ้าน
ค่าส่งบวกกับค่าของเลยไหมบวกได้เลยแม่สมมติแม่ F ตัวนี้2,900เนาะแม่บวกไปอีก77บาท
อ่ะ ก็เป็น
2,977 บาท
ถูกต้องเธอ
แม่โอนได้เลยเดี๋ยวมินทำออเดอร์ให้เนาะนะคะนี่เลิศที่มินจาขอบคุณค่ะ
โอ้โห แม่ปกติค่าส่งแพงมากนะเธอเนี่ยแม่แต่งเชอรี่มาค่ะยิ่งใครอยู่พื้นที่แบบอยู่ไกลๆนะพี่เต๋เนาะมันจะมีบวกเพิ่มด้วยเธอ
ถูกต้องนะอย่างพื้นที่ห่างไกลอะไรเงี้ยเขาจะบวกจากอำเภอเมืองไปเป็นกิโลเลยนะเธอนะ
ใช่ วันนี้โคตรจะคุ้มเธอดูอู้เนี่ยแล้วสายเดี่ยวนะแม่ตัวไหนที่แม่คิดว่าเฮ้ย detail เรียบไปสำหรับพี่ซื้อตัวรีดมาติดค่ะ
นะคะนี่คาโก้สั้นยาวหมดเกลี้ยงเลยแม่ตอนนี้นะคาโก้สั้นยาวหมดเกลี้ยงเลยอะแม่ไม่หยุดเลย
เธอแรงเวอร์เนี่ยสวยอู้
แม่ ดูใบเดียวเนี่ยจ๋านะ
เนี่ยอันนี้เป็นตัวปักนะแม่ซื้อมาติดได้
ถูกต้อง
เธอแล้วมันดูน่ารักขึ้น
ใช่นะ
เนี่ยโคตรจะแซ่บใครเอาจัดได้นะคะ
แม่เหลือก้อนใหม่หนึ่งก้อนเหลือก้อนใหม่หนึ่งก้อนแม่2,900 บาทนี่ WL 60 SS ได้เลยนะขาวแฟชั่นมีรอได้เลยแม่
นี่
ใครอยู่ไลน์นี้แม่จ๋าบอกเลยคุ้มจุกแน่นอน
โคตรจึ้งเธอ
อยากดูไหนบอกได้เลยเด้อ
เนี่ยสายตรงสายเดี๋ยวมันขายได้ตลอดแต่เธอหรือว่าบางคนชอบใส่จับมงจับเม็ดเนี่ย
ใช่ไหม
หนูชอบใส่จับเม็ดคุณแม่
แมทกับเสื้อยืด
เออก็ได้เธอ
ดูไปไอเดียไปได้เนาะแม่เนาะ
ได้ไปหลากหลายคุณแม่แม่ดูนะเนี่ยเธอ
คุ้มจุกเวอร์
แล้วเวลาขายแขวนให้แน่นราวพี่เต๋โอ้ยโคตรน่าเลือกหนูชอบเลือกอะไรแบบนี้นะแม่
นะมาใครจะเอาแต่ได้เลยแม่จ๋ามี sport bra ไหมมีแม่ sport bra มีเป็นก้อนใหญ่อยากดูบอกได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
มานี่
อันนี้ออกคล้องคอ
เดี๋ยวโชว์นิดนึงเลยเดี๋ยวเก็บเลยนะใครจะเอาแต่ได้เลยนะแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ นี่
รับเอง